สวัสดีครับพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องการตะลุยการเกษตรอ่ะมื้อนี้เนี่ยสิพาพี่น้องมาเยี่ยม
เยี่ยมชม
โรงเรือน เยี่ยมชม แปลงคุณแม่ยังก่อนครับ
แม่ดวง
แม่ดวง
ไลฟ์สด
จ้ะ
คุณแม่ดวง คุณแม่ดวงบ้านยังครับแม่เนี่ย
แม่ดวงจันทร์สู้สีสม
อ๋อแม่ดวงจันทร์วิจิตรโสม
บ้านดอนแค
อ่าบ้านดอนแคนนะครับ
อ๋อเรียกว่าดอนแคนใช่ไหมคนบ้าน
บ้านดอนแคนอำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพอดีเพิ่นปลูกผักแบบปลอดสารเคมีครับ
เออที่จริงนั่น
ผมมื้อนี้ปลูกผัก
เออหนูอยากได้อย่างเงี้ย
ตอนนี้ล่ะโรงเรียนแปลงไงอันนั้นอันนั้นย่าเฮ็ดเอง
อ่ะ ปลูก อ่าปลูกผัก แบบสารเคมีอ่า
อันนั้นก็ยาย
ปลูกผักแบบอินทรีย์นะครับไร้สารเคมีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น
หลังนี้ได้มาลุย
กองขี้หมูนะครับแล้วก็ปุ๋ยหมักหมักเองบ่นะครับ
ยายเฮ็ด เบิดบ่พอหาหมื่นได้ล่ะ
นะ
หลังนั้น
คุณยายโล่งโล่งเลื่อนที่ไหลมาเลยครับ คุณยายว่างจอบกันมาจะตั้งหวีจะมาดูไรผู้เฒ่ามาเงินทองเอาไปไปใส่
กับผู้เฒ่านี่แหละผู้จักคว่ำเหมือนผู้จักว่ามันเคยเฮ็ด
อ่ะ มาคุณยาย คุณยายว่างจอบก่อน
ถ้ามันบอกหนูเนี่ยว่างจับพักหนูว่างเลยเด้
<laughs> มามาคุณแม่ดวง ว่างก่อนเดี๋ยวผมสิอยากให้มายืนทั้งหน้านี่แหมเดี๋ยวไปพาไปเยี่ยมส้มเมืองผักแหน่พาพี่น้องเพิ่นเมืองผักแหน่
เดี๋ยวสิสิผมสิได้ขายปุ๋ยอันขี้หมูแม่นวะ
เออ เออบอแม่น <laughs> คนละส่วนอ่าตัวนี้นะครับ มาดูแปลงผัก อะไรแปลงแรกผักอย่างคุณยายแนะนำ
ถ้าเขียวถ้าเขียวนี่มันบางงามเลยแต่มันเป็นมันเป็นเพียไฟ
เอาถือว่าบ่งามบ่ครับนี่
จ้า
ป้าดตัว
แบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นการมันเป็นเพียไฟของของการ
ใช่ครับ ขนาดบ่งามเลยนี่
ขึ้นผู้ขึ้น
มันดู
มันจะงามบักคาขากับงามเนี่ยมันสิต้น
เรียงเข้าไปทางใน
ย่างย่างสีลายต้นละขีด
ต้นละขีด
แม่นพักสลัดคอนี่นี่นี่มันงาม
อ่าอ่าบีหนึ่งคือหยังครับบีหนึ่งความหมายครับ
บีหนึงอั่นนักศึกษาเพิ่นเอามาอั่นไว้ให้ว่าบี
บีหนึ่งคือแปลงหนึ่งบีสองคือแปลงสองบีสามแปลงสามประมาณนี้ครับตอนนี้เฮาเฮาปลูกไปแล้ว
จ้าจ้า จ้า
จักจักมือครับ
อันนี้ปลูกวันทีหยังวะ
ปลูกได้จักจักเดือนฮะ
ไปจื้อว่าได
อ่าได้ครับอ๋อได้ได้ได้ถ่ายได้ถ่ายได้อ่ะคุณยายพาเดินเข้าไปข้างในดู
จ้า
ไอ้บอกว่าพันธุ์อีหยังนี่ฮะเนี่ยครับ อ่าโอเคอ่ะอ่าโอเคอ่ะคุณยายอันตัวนี้พันธุ์หยังนี่ใบกุดกูดอ่ะยืนก่อนอ่าโอเค
อันนี้ อันนี้จีนโอ๊กจ้ะ
ฮะ
จีนโอ๊ก
จีนโอ๊กอ่าหนึ่งจีนโอ๊กอันอันซุ่มเป็นใบคือต้น
อันนี้สลัดคอจ้ะ
อันนี้สลัดคอสอ่า สลัดคอสจะเป็นต้น อ่าจักสิว่าจั่งใดเนาะ
ตัวนี้
มันบ่เคยเห็นอันนี้จีนโอ๊ตสลัดโคสอีหยังก่อน
มันไปเข้าไปปุ่นก็ได้
เออเออตัวงามๆบ่ครับเมล็ดเมล็ดพันธุ์มันแพงบ่คุณยายที่เฮาเอานำของอาจารย์เพิ่น
อ่ะ มามาเลยท่านพันพันสีใส่ถุงไว้ถุงละ อันซองละห้าสิบบาท
โอ้ที่ที่เพิ่นเว้าอยู่หั่นบ่เห็นบ่ครับ
อันอันนั้นเอ็ดโอ๊ก
เอ็ดโอกโอ้คนคนบ่ฮู้จักชาวบ้านบ่ฮู้จักอันสีม่วงนี่บ่ครับ
จ้าเล็ดโอ๊ก
เรดโอกโอ้อ่าโอเคเรดโอกเดี๋ยวให้ ให้คุณยายคุณคุณแม่ดวงได้บอกว่าตั้งแต่การเตรียมดินเฮาเฮ็ดจังไดครับ คุณยาย
การการ
เอาดินอ่า
การเตรียมดิน
ครับ
แต่แต่ที่แรกนะดินเขามันจะเป็น มันจะเป็นดินเหลียงเหนียวเหนียวๆดินเขา
ครับ เป็นดินชาวบ้านเป็นดินทั่วไปเฮาแบบแบบข้างๆเนี่ยบ่ครับ
แม่นเขากลนมาแต่เขากลนมาจะน้ำทงหน้านี่
โอ้เฮาเฮาเฮาต้องซื้อหน้าดินนั้นมาอีกบ่ครับนี่
เฮาซื้อมาถมมันที่เฮาที่เฮามันคุม
อ๋อครับเอาหนึ่งหนึ่งเฮาเฮาได้ดินหน้าดินมาสองเฮาเฮ็ดจังไดต่อครับบัดนี้ดิน การเตรียมดินนี่แม่ยายเป็นจังไดนี่มันเครื่องเอายายนั่งลงก็ได้
การกะ
นั่งจ่อๆครับ
การเตรียมดินนั่น
ครับ
ที่แรกเขาจะมันจะมีแกบเนาะ
ครับ
มีแกบดิบ
ครับ
มีแกบดำ
อ่าหนึ่งแกบดิบสองแกบดำครับ
จ้ะแต่จะมีฝุ่นอันขี้งัว
อ่า สามฝุ่นขี้งัวครับ
ฝุ่นขี้งัวมีขี้งัวเดี๋ยวเขาก็เอามาผสมกัน
ครับ